สวัสดีค่ะ สามสุวดี Official ค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับกระบวนการปลดหนี้ให้แม่ค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ สามจะมาแชร์ประสบการณ์การออมเงินจากการทำงานประจำที่มีรายได้ไม่ถึง สองหมื่น บาทนะคะ และก็ไม่มีอาชีพเสริมอย่างอื่น แต่จะเก็บเงินยังไงให้ได้ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน วิธีไหนบ้างไปดูกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ เก็บก่อนใช้ค่ะ เงินออกปุ๊บเก็บเอาไว้เลยค่ะ หนึ่งหมื่น บาท แล้วหาค่าใช้จ่ายที่จำเป็น เช่น ค่าเช่าบ้าน ค่ารถ และของใช้ที่จำเป็นค่ะ ข้อสองนะคะ ตั้งงบในการกิน หนึ่งร้อย บาทต่อวันค่ะ ถ้าค่ากินเหลือก็เก็บใส่กระปุกออมสินค่ะ ข้อสามนะคะ เก็บแบงค์ห้าสิบค่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเก็บได้ทุกวันนะคะ ได้มาเมื่อไหร่ก็เก็บไว้เลยค่ะ ข้อสี่นะคะ ทำสมุดบันทึกการออมสวยๆ เพื่อสร้างนิสัยในการออม และสนุกไปกับการออมเก้ากระปุกค่ะ แยกเหรียญบาท เหรียญสองบาท เหรียญห้าบาท เหรียญสิบบาท แบงค์ยี่สิบ แบงค์ห้าสิบ แบงค์ร้อย แบงค์ห้าร้อย และแบงค์พันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับวิธีการออมเงินของสาม ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีวิธีการออมหรือคำแนะนำดีๆในการออมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยค่ะ มาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ อย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ
Agdis tita we atrika fihel tani juri. Agdis tita li hatrika.